การนั่งของพระ การฉันเช้าและเพลแยกภาคดังนี้ ภาคใต้อยู่ที่วิหารคดหก ภาคตะวันตก วิหารคดหก ภาคตะวันออก วิหารคดเจ็ด ภาคกลางและกทม วิหารคดแปด ภาคเหนือ วิหารคดสิบสี่ถึงสิบหก ภาคอีสาน วิหารคดสิบเจ็ดถึงสิบเก้า และยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พระราชาคณะ วิหารคดสามสิบสอง พื้นที่นั่งของสาธุชนที่มหารัตนวิหารคด พื้นที่นั่งของสาธุชนเป็นพื้นที่สีฟ้า พื้นที่นั่งสาธุชนที่วิหารคดชั้นหนึ่ง แบ่งภาคดังนี้ วิหารคดหนึ่งถึงสี่ ภาคกลางหนึ่ง และสาธุชนที่มาพร้อมพระ วิหารคดเก้าถึงสิบสาม สาธุชนที่มาจากภาคเหนือ วิหารคดยี่สิบถึงยี่สิบสี่ สาธุชนภาคอีสาน จุดติดต่อสอบถามพยาบาลน้ำดื่ม อยู่โดยรอบวิหารคด พื้นที่นั่งสาธุชนต่างประเทศ วิหารคดสามสิบ พื้นที่ทานอาหารของชาวต่างประเทศ วิหารคดยี่สิบเก้า พื้นที่ฉันเช้าและรับรองคณะสงฆ์ภาคสายและบ่าย จะเป็นโซนพื้นที่สีเหลือง พื้นที่ฉันเพลและรองรับคณะสงฆ์ช่วงบ่าย เป็นโซนพื้นที่สีม่วง พื้นที่นั่งสาธุชนในสภาธรรมกายสากล แบ่งภาคดังนี้ สภาธรรมกายสากลมีทั้งหมดแปดระเบียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์กลางพิธีอยู่ที่องค์พระประธาน หรือเรียกว่ารัตนบัลลังก์ เสาสภามีหมายเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปถึง สามสิบสาม นับจากทางวิหารหลวงปู่ไปทางเจดีย์ และมีอักษรภาษาอังกฤษ ตั้งแต่อักษร B C D ไปจนถึงเสา Q นับจากทางซ้ายไปขวา ศึกษาแผนผังเพื่อป้องกันการพลัดหลงและนัดหมายกัน จุดบริการพยาบาล ติดต่อสอบถาม น้ำดื่ม จะอยู่แนวบันได เสา G H K L ห้องน้ำเดินลงบันไดไปชั้นหนึ่ง สังเกต สัญลักษณ์ตุ๊กตาชายหญิง พื้นที่นั่งสาธุชนมีการจัดสรรให้นั่งตามป้ายจังหวัด ตามสีภาคดังนี้ กรุงเทพสมุทรปราการ ป้ายสีชมพู นั่งหน้ารัตนบัลลังก์และหน้าห้องแก้วสารพัดนึกหนึ่ง ภาคกลางหนึ่ง ป้ายจังหวัดสีม่วง สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง นั่งขวามือพระประธาน และจังหวัดอยุธยา นั่งที่ระเบียงสี่ ภาคตะวันออก ป้ายจังหวัดสีฟ้า จันทบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ตราด นครนายก ชลบุรี ปราจีนบุรี ระยอง ภาคอีสาน ป้ายจังหวัดสีแดง จังหวัดเลย กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ภาคใต้ ป้ายจังหวัดสีขาว นั่งหน้าห้องแก้วสารพัดนึกสอง ได้แก่ จังหวัดระนอง กระบี่ ชุมพร นครศรีธรรมราช ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี พังงา สงขลา นราธิวาส ปัตตานี พัทลุง ตรัง สตูล ยะลา ภาคตะวันตก ป้ายจังหวัดสีเขียว ได้แก่จังหวัด กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นั่งบริเวณหน้าบ้านแก้วเรือนทองของคุณยาย หรือหลังรัตนบัลลังก์